สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ford RMA นะครับ วันนี้ผมอั้นธนเดชนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะ Ford RMA กัลปพฤกษ์นั่นเอง วันนี้ด้านหลังของเรานะครับ พาเจ้าตัวใหญ่ สอง ตัวเลยนะครับ แต่จะบอกว่า สอง เกรดที่ราคาถูกที่สุด กับอีกเกรดหนึ่งที่ราคาสูงที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับ ว่าแต่ง สอง คันนี้ออกมาแล้วเป็นยังไง ไปดูกันครับ อ่ามาแล้วครับด้านนี้ของเรานะครับ ราคาแพงที่สุดนะครับ เป็น Everest Wildtrak ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมค่าสีนะนะครับ แต่งอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าก็กระจังหน้า FORD นะครับ และก็เป็นชุดแต่ง Wixter รอบคันนะครับ แต่ตัวนี้จะตัดสีพิเศษ นะครับ จะเป็นสีดำและสีขาวตัดด้วยกันนะครับ และก็อย่างที่บอกที่สำคัญเลยที่สำคัญของล้อ เป็นล้อ Wake Wheel นะครับ Performing ขอบ ยี่สิบ นิ้ว รัดด้วยยาง Toyo Open Country ตัว อาร์ ที ด้วยนะครับ พร้อมลุยเลย เต็มซุ้มหล่อๆเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าล้อแท้ยางดีหล่อโคตรๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ด้านบน นะครับ แรปหลังคานะครับ เป็นสีดำและสีดำด้านด้วยนะครับ เพิ่มให้ดูรถมีมิติมากขึ้น แล้วก็ซุ้มล้อนะครับ มากับชุดแต่ง Wixter นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันว่ามีอะไรบ้าง สำหรับด้านหลังนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของชุดแต่ง Wixter อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นชุดชายด้านล่างแล้วก็ท่อหลอกนะครับ แล้วก็ที่พิเศษของคันนี้นะครับ เป็นรัดรัดคาดเอวเอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็ wrap ตัวนี้ครับ จะทำให้มันเป็น two-tone นะครับ เป็นสปอยเลอร์ two-tone นั่นเองทำให้ดูรถดูมีมิติและดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรุ่น Everest Wildtrak เดี๋ยวเราพาไปชมน้องเล็กของ Everest กันว่าราคาถูกที่สุดแต่งอะไรได้บ้างไปชมกันครับ อ่าโอเคครับ มาเจ้าน้องเล็กนะครับ ราคาถูกที่สุดเลยนะครับ Everest Train นั่นเองนะคะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น สีขาวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งแล้วจะเหมือนพี่ใหญ่เราไหมนะครับ ด้านหน้าเหมือนเดิม ใส่กระจังหน้า FORD เลยนะครับ บอกแล้วว่า แล้วก็ตัวชุดแต่งสเกิร์ต นะครับ ตัว Wixter เหมือนกันนะครับ แต่แล้วแต่เลือกได้ว่าอยากได้ Wixter แบบสีไหน เดี๋ยวมาดูความพิเศษจาก Wixter ตัวนี้ว่ามีความแตกต่างยังไงนั่นเองนะครับ และด้านข้างล้อของเรานะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าจัดเป็นเวกเหมือนกันนะครับ เวกขอบ ยี่สิบ แต่คนละลายนะครับ แต่รัดยางด้วยยางซูแม็กนะครับ ก็จะราคาไม่แพงมากนะครับ สามารถ เปลี่ยนได้แล้วแต่เลือกนั่นเองนะครับ ซุ้มล้อเป็นดำเงาเหมือนเดิมนะครับ และอันนี้เป็นสีขาวทั้งคันเนาะลูกค้าไม่อยากได้หลังคาดำนะครับ แต่ก็เลือกได้อยากได้แบบไหนจัดให้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราพามาชมด้านหลังกันนะครับ ว่ามีความพิเศษยังไงไปครับ ด้านหลังของเรานะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์ของตัวนี้นะครับ มีความพิเศษก็คือใช้สีดำเงาตัดด้วยสีตัวรถนะครับ ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ จะเลือกเป็นสีดำด้านดำเงาหรือสีเดียวกับตัวรถก็เลือกได้นะครับ เป็นยังไงอย่างที่บอกว่า รถสองคันนี้มีความแตกต่างด้วยราคาที่ต่างกันมากนะครับ แต่แต่งออกมาคล้ายๆกันเลยนะครับโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อย่างที่บอกว่ารถทั้งสองคันนี้ราคาต่างกันมากเป็นเอเวอเรสต์เหมือนกัน ราคาถูกที่สุดกับราคาแพงที่สุดนะครับ แต่แต่งออกมาแล้วคล้ายๆกันเลยนะครับ จะต่างกันก็คือออปชันนั่นเองนะครับ เลือกเป็นเจ้าขับเจ้าของได้ ถูกที่สุดมีและแพงที่สุดก็มีนะครับ สนใจก็ติดต่อทาง Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ ก่อนไปนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ford คุณอันด้วยละกัน วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน และถ้ามีรถสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ